บรรยากาศดีจัด นี่ถ้ามีกีตาร์สักตัวนะ ได้นั่งแต่งเพลงชายคลองนี้ โอ้ตกปลาก็ยัง โอ้หาปลาก็ยังตานู แต่บรรยากาศมันได้เลยนี่ชายคลองนี้ ชอบจังเลย ไอ้ยาวันนี้ไม่กีตาร์ กีตาร์ก็ขายหมดแล้ว มาไม่เลย ทรัพย์สมบัติ โอ้ เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์มาแต่ไหน น้ำไปน้ำ เฮ้ย อะไรหล่นมาลูก อุ้ย อะไรหล่นมา วิว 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 โอ้ รับติดไป รับติดไป โอ้ย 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 อะไรนี่ โอ้ กีตาร์ อะไรนั่น โอ้ย คอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ ให้กีตาร์มาตัวหนึ่งเลย อยากมากับโร เราไม่กีตาร์อยู่ <laughs> พอดีเลย แต่งเพลงสักเพลงต่อเดียว ข้างคลองนี้ต่อเดียว เอ้ย สุดยอดเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวค่อยควังนะ เดี๋ยวจะส่งไปบนควายควัง <laughs> นี่ ได้กีตาร์มาตัวหนึ่ง เหมือนสวรรค์มาโปรดเลยพี่น้องเออ ก็ทำหล่นจากเฮลิคอปเตอร์มาจะรับติดพอดี ก็เลยได้หนึ่งบทเพลงช้างข้างชายคลองวันนี้ โอ้ บรรยากาศดีเอ้ย แต่งแล้วเสร็จเพลงหนึ่ง เข้ากับยุคปัจจุบันพอดี ลองฟังเลยครับ ไปอีกแล้วหนึ่ง ยังไม่ทันรู้จัก ยังไม่ทันได้ใช้เงินหมื่น เห็นหน้าเพียงไม่กี่ครั้ง ได้ฟังเสียงเพียงไม่กี่คืน เขาไปยืนอยู่ที่สูงเพียงไม่กี่วัน จะโชคชะตา หรือฟ้าได้กำหนด ให้เป็นไปตามทิศทางที่วางไว้ ตัวเองเป็นคนตัดสิน ที่ผ่านมาได้ทำดีแค่ไหน ทำด้วยความจริงใจสุดใจหรือยัง ต่อไปนี้ไม่มีแล้วทางลัด มีแต่ทางทอดยาวสายทางใหม่ ที่เปิดไว้ให้คนต่อไปได้มาสานต่อ ไม่ต้องสร้างแล้วนะทางลัด กลับมาสร้างเส้นทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ให้คนไทยอยู่ดีก็พอ ให้ค่าไฟค่าน้ำมันลดก็พอ ค่าแรงเพิ่มให้หน่อย ลบแอปทางรัฐ ทำพื้นที่ให้ว่าง เปิดตาให้สว่างมองให้ไกลไกล ตื่นขึ้นมาจากความฝัน อยู่กับความเป็นจริงนะคนไทย ก้มหน้าทำกินกันต่อไปด้วยหยัดด้วยตัวเราเอง